เริ่มลงทุนให้เร็วนะคะคำนี้ได้ฟังจนเบื่อแล้วแหละเฟิร์นว่าหลายคนนะคะฟังแล้วฟังอีกนะคะแต่ก็ยังสำคัญและจำเป็นมากๆคนเริ่มทำงานเนี่ยทำไมต้องลงทุนให้เร็วเพราะอะไรรู้ไหมคะจำไว้เลยค่ะว่าการที่เราเริ่มช้ามันคือเวลาที่เราเอากลับมาไม่ได้ความมั่งคั่งหรือความรวยเนี่ยมันมีตัวแปรแค่3อย่างเท่านั้นนะคะ1ก็คือเงินต้นเงินที่เราใส่เข้าไปเพื่อให้มันงอกเงย2ก็คือผลตอบแทนนั่นคือเราเอาเงินไปวางไว้ที่ไหนเอาไว้วางไว้ออมทรัพย์ไหม 0.5% ต่อปีวางไว้ e-saving ไหม 1.5% ต่อปีหรือไปลงทุนให้เงินมันทำงานหน่อยได้ผลตอบแทนมากหน่อยอาจจะ 3 5 7 11% ต่อปีแล้วแต่ประสบการณ์การลงทุนแล้วแต่สินทรัพย์ที่เราเข้าลงทุนแล้วแต่ความเสี่ยงที่เรารับได้นะคะซึ่งตัวเงินต้นกับผลตอบแทนเนี่ยมันขึ้นลงได้เสมอค่ะแต่สิ่งเดียวเลยค่ะที่ไม่มีเพิ่มมีแต่ลดก็คือตัวแปรที่3คือเวลานั่นเองนะคะเวลาเนี่ยนะคะผ่านไป1วันเนี่ยก็เท่ากับว่าเราไม่สามารถเอามันกลับคืนมาได้แล้วตัวเลขนี้จะชี้ให้เห็นว่าเวลาเปลี่ยนไปเนี่ย มันทำให้เงินของเราเนี่ยนะคะมันงอกขึ้นยังไงบ้างฝั่งซ้ายคือตอนที่เฟิร์นบอกว่าให้เอาเงินตัวเงินฝากออมทรัพย์ปกติเนี่ยนะคะให้โยกไป e-saving เพื่อให้ดอกเบี้ยมันขยับขึ้นจาก 0.5 เป็น 1.5% ลองดูว่าถ้าเราโยกเงินหาโอกาสแล้วเอาเงินไปทำงานผ่านการลงทุนนะคะถ้าลงทุนต่อเนื่องได้อย่างน้อย 10 ถึง 20 ปีซึ่งถ้าเราลงทุนเพื่อเกษียณเนี่ยยังไงมันถึงอยู่แล้วโอกาสขาดทุนแทบจะเป็นศูนย์เลยค่ะจากดอกเบี้ย e-saving ที่เราก็หวังว่าน่าจะได้สัก 19,000 และแต่เชื่อหรือเปล่าว่าถ้าเราเปลี่ยนเงินก้อนนี้เอาไปลงทุนหาผลตอบแทน 7% จากกองทุนหุ้นโลกซึ่งมีอยู่จริงนะคะใน 5 ปีที่ผ่านมาได้ประมาณสัก 5-6 กองทุนเนี่ย 7-9% ต่อปีผลตอบแทนเนี่ยมันจะขยับขึ้นมาก้าวกระโดดเลยค่ะจากหลักหมื่นขึ้นมา 5 เท่าเลยนะจาก 20,000 เป็น 108,000 บาทนั่นแปลว่าเงินต้นบวกดอกเบี้ยก็จะรวมเป็น 348,000 บาททีเดียวนะคะเห็นไหมว่านี่คือมหัศจรรย์ของเวลานี่แค่10 ปีนะถ้าอยู่คูณไป 20-30 ปีเนี่ยนะคะพอร์ตคุณเนี่ยก็จะยิ่งโตขึ้นไปกว่านี้อีกด้วย